ตำรวจทางหลวงศรีประจันต์เก่ง ตามจับ รถกระบะ
ชลบุรีใช่
ขนแรงงานต่างด้าวได้ 12 คนไปชมภาพบรรยากาศไล่ล่ากัน
หยุด
เมื่อคืนนะครับ
เฮ้ย อ้าวเข้าเดี๋ยวเขาทางตันดิ ทางตันตรงเนี้ย
รู้ได้ไง
รู้ กับบ้านคนแล้วนะ นี่เดี๋ยวขวาเข้าไปเลย นู่นน่ะไปนู่นแล้ว
ไหน
มันติดไฟนู่นน่ะฝุ่นไปนู่นแล้วนะจอดวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว เร็วนะ
พังมาดิ
เนี่ย
รถพัง รถติด
เฮ้ย ลง
นะ ไปไหน วิ่งหนีไปเนี่ย ได้ ตามหามัน
มีเป้นี่เต็มเลยมั้ง ที่หายถูกอย่างนี้ยังไปคุ้มเลย
ขับแกวิ่งลงทุ่งนาไปแล้ว
เขาจะไปส่งที่ไหน
โก
ฮะ จะไปทำงานที่ไหน
ชลบุรีครับ
ชลบุรีเลย
ครับ
จะทำงานชลบุรี มาจากไหนครับ
จากไหน
อะไรนะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้พม่า
Where you come from?
เมียนมา
ครับเมียนมาครับ
อ๋อเมียนมา ตากแม่สอด
ครับ
แม่สอด
แม่สอด
แม่สอด ผ่านจากแม่สอดมา ข้ามทางแม่สอด ด้านหลังนั่งหลังมา หก นอนมาหกข้างในห้า เสียค่าหัวคนเท่าไหร่ ใช้ตังมาเท่าไหร่ใช้ตังมาเท่าไหร่
มานี่เอามัดมานี่ เอามานี่เอามานี่
21 last 21ครับ
ฮะ
21ครับ
อะไรนะ
21ครับ
เท่าไหร่อ่ะ
30,000ใช่ไหม คนละ30,000
นี่เห็นรถ ใช้ความเร็วแล้วก็ลักษณะท้ายด้อยๆก็เลยขับตามครับ ขับตามก็เริ่มวิ่งหนีก็เลย สกัดจับแล้วมันก็วิ่งขับรถเข้ามาในเนี้ยแล้วก็ติด คนขับวิ่งหนีคว้ากุญแจวิ่งหนีเข้ามาในนาเดี๋ยวใช้รถยกไปแล้วก็ ต่างด้าวก็จะนำไปที่สภ.สามชุกครับ ลุกมาเลย มาลุกมาเลยมา ไปไม่เลยเดี๋ยวเอาไปด้วยเดี๋ยวไปเจอที่นู่น ครับ
ไปเป็นแถวเลยชักแถวอีกแล้ว
ได้เอาได้ ขึ้น ขึ้นครับขึ้นครับ
หน้าก็ชนหลังก็ชน ชลบุรีทั้งคู่
5037เนี่ย สพ.